สวัสดีครับ วันนี้ อาจารย์เป้งวีบล๊อค จะมาพูดในหัวข้อเรื่องยิ้ม สร้างโลกสร้างรัก แปลกไหมครับว่าทุกๆวันนี้ เมื่อเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่พวกเราก็ยิ้มกันน้อยลง หรือบางครั้งเราก็ไม่ได้ยิ้มออกมาจากใจ ออกมาด้วยความยินดี กับโลกที่เราอยู่ สนุกกับสิ่งที่เราเป็นเหมือนรอยยิ้มของเด็กๆ เด็กน้อยในวัย ไร้เดียงสา จะเป็นรอยยิ้มที่ปราศจากสิ่งเจือปน เด็กๆจะมีรอยยิ้มให้กับโลกที่พวกเขาอยู่ และสร้างความสุข ให้กับผู้ใหญ่ สร้างรักให้เกิดขึ้น อาจจะเป็นรักระหว่างเพื่อนมนุษย์ก็ได้ครับ รักให้กับโลก หรือรักให้กับชีวิตตนเอง ทำไมผมถึงมาพูดเรื่องรอยยิ้มในอาจารย์เป้งวีบล๊อควันนี้ ก็เพราะเมื่อเช้าเนี้ย ผมได้เห็นรอยยิ้มของลูกสาวของผมในวัย 8 เดือน เป็นรอยยิ้มที่เด็กน้อยคนหนึ่งเพิ่งจะหัดยิ้ม แต่ไม่ใช่ยิ้มที่ออกมาจากสัญชาตญาณ
เป็น
รอยยิ้มที่มาจากความรู้สึก ความรู้สึกที่จะต้องการมอบรอยยิ้มให้กับบุคคลอื่น และยิ้มให้กับชีวิตของเขา ทำไมผู้ใหญ่ถึงมียิ้มน้อยลง และเปลี่ยนไปครับ ก็อาจเป็นเพราะภาระหน้าที่การงาน ภาระการเรียน หรือปัญหาที่พวกเขาคิดว่า มันเป็นปัญหา ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ รอยยิ้มจึงเปลี่ยนไป บางครั้งคนเรา อาจจะต้องสร้างรอยยิ้ม ทั้งๆที่จิตใจยังขมขื่น ทำไมต้องทำเหรอครับ ทำไมต้องยิ้ม ก็มันไม่เข้าใจสิครับ ขอให้พวกเรา ลองกลับมาสร้าง โลก โลกที่ผมหมายถึงก็คือโลกที่อยู่รอบตัว สังคมสิ่งแวดล้อม ที่บ้าน ที่ทำงาน โดยเริ่มจากรอยยิ้ม ให้กับคนข้างกาย เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย จนไปถึงคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วย จากคนหนึ่ง เชื่อมต่อยิ้มไปยังอีกคนหนึ่ง สร้างเป็นเครือข่าย ยิ้ม สร้างโลก สร้าง รัก ขอบคุณนะครับ